สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า บ่าย 3กว่าแล้วค่ะ กี่โมงแล้วฉัน โอ้ ที่บ่าย 4 โมงแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดูแฟนคนเด้อค่ะว่า <laughs> แกวันนี้ยังไม่ค่อยได้คุยกันเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เวลาแกมีงานเป็นอย่างนี้ค่ะ พี่น้อง ไม่อยู่ในบ้านค่ะ อ่ะ มา โอ้ อะไร โอ้ย วันนี้อากาศเย็นมาก อ่ะ มา มา มาเร็ว คาเลมาลูกมา ไม่มาค่ะ อ่ะ โอ้ แข็งมากค่ะพี่น้อง พี่น้องได้ยินเสียงไหมคะ คืออากาศหนาวนะคะ เสียงกรอบๆอย่างนี้นะคะ พี่น้องคะ ถ้าอากาศหนาวเด้อค่ะพี่น้อง เสียงเขาจีเหมือนแบบ มันเหมือนเหยียบน้ำแข็งอะค่ะ นี่ก็ โอ้ เย็นมากค่ะพี่น้องค่ะ เย็น เย็นเจี๊ยบเลย อ่ะ ไปดูซิว่าแกทำอะไร คลิปนี้ก็ขอสัก 3 นาที <laughs> ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ 3 นาที <laughs> เอานะคะ มา Jag tänker du inte hemma. Vill du färdig idag då?
Ja, snart.
แล้วถามว่าอยากเสร็จวันนี้ใช่ไหม แกบอกว่าใช่
Säger du?
Jag gör detไปดู
Ja. Det var
นี่ค่ะ อ่ะ ไป รู้แล้ว ใกล้เสร็จแล้วค่ะ Vill du äta nu eller du vill göra själv?
Nej, men jag säger så att jag ska ändå göra.
อ่าฮะ โอเค แล้วหนูถามว่าแกจะกินไหม แกบอกยังค่ะ แกจะไปก่อไฟบ้านเพื่อนก่อนค่ะ พอดีบ้านเพื่อนแกไปเมืองไทยค่ะ พี่น้องค่ะ แล้วแกต้องไปก่อไฟให้เขานะคะ เพราะอากาศร้อน เอ้ย ไม่ใช่ เพราะอากาศหนาวเราต้องทำให้บ้านอบอุ่นค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวบ้านจีไม่ดีค่ะ แกสัญญาเขาไว้แล้ว อ้าว นี่ค่ะ บรรยากาศ โอ้นะคะ พี่น้องค่ะอย่างงี้ค่ะ ชีวิตเมืองนอกค่ะ พี่น้อง ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มีอะไรที่สาวนูจะทำได้เด้อค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ นี่ก็ต้นสตรอเบอรี่สาวเรณูเหมือนเดิมนะคะอุ้ย3 นาทีกว่าแหละสาวนูว่าเยอะ นี่ค่ะ ต้นสตรอเบอรี่สาวนูเป็นแถวเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ อ้าวไปเข้าไปในบ้านไปแล้ว <laughs> มาดูแกเฉยๆค่ะ เพราะว่า แกนี่ถ้ามีงานนี่ แกจะทำ จนให้เสร็จเลยนะคะ แล้วแกไม่คิดว่าวันเสาร์เสาร์อาทิตย์หรือวันอะไรนะคะ เพราะว่าคนสวีเดนนี่คือวันครอบครัวคือวันเสาร์อาทิตย์ แต่แฟนสาวนุไม่ใช่ค่ะ ถ้าแกมีงานแกทำเพราะว่า งานแกคือมันเป็นงานอิสระไงคะบางทีบางวันแกก็ไม่มีเงี้ยนะคะเวลาแกมีแกก็ทำให้แกอยากทำให้จบอะค่ะ แฟนสาวนุกแกเป็นคนอย่างงี้นะคะ อ้าวรู้กันนะคะไป <laughs> ไปเข้าบ้านค่ะพี่น้องค่ะ เย็น เย็นหนาว ไปค่ะ